ชยาสนาคตาโพธาเชตวามารังสวานังจตุสัจจสัพพังรสังเยปิเวสุนราสภาตาหางกราทยโพธาอเทเวสตินายกาสะเพปเตทิตาไมหังมาธทะแกเต โมเนสราสิเสปเตติตโตไมยห่างโกทธรรมมรทวิโลจเนสังขปเทติตโตไมยห่างอุเรสาภคุนากโรโหทะเยเมอนุรุตตสารีทต

เทพาคาสังเมงโสรยวัปปพังคารนิเสนโนสิริสามปานโนสอพิตตมนิปงคากุมารกคาสะโพเดรามาเฮส เจตวาทกโสัมหังวัฒเนนิจังปเตธาสิคนากรอปนอัางโคเลิมาโรจะอุปาเลนันทเสวเลเถระปัญจะอิเมชาตานราเตติระกามมาเสสาเสติมหาเถระเวจิตา อาชินาสาวกาเอเตเสติมหาเถราเชตตวันโตเชโนอรสาชาลันตาเสระเตชาณังขามังเกสุสันเทตารตนางปุระตออาเสตอาเขนเมตังโนตะกลางทาชาคางบาจโตอาสิวางแม olehlima Ka Khan tammbo war paretan jahat tan ya sokan maka secatanang assispak karasan ditacina nana war yuta satpakkara lang kata wat tapitanan catata i uh -huh. uh -huh. uh -huh.

อาอิเจวามตอโสตตอสสราโคชนานุภาเวนะเิตปาทวทามานุภาเวนะเชตาริสังโคสังขานุภาเวนะเิตันตรยโยสาทามานุภาวปาลิโตจราเมชนปันชเร สนากตาโพธาเชตวามารังสวานังจตัสจารสพังระสังแยเปเวงโส